รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่มาลดีฟ ตามหาความอร่อยรอบโลกกันที่วาโดประเทศนอร์เวย์ และเข้าครัวล้วงสุดเด็ดการทำหมี่กรอบทรงเครื่องกับร้านสีลมวิลเลจกรุงเทพมหานครติดตามชมความสนุกและความอร่อยไปกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน มื้อแห่งความทรงจำในค่ำคืนสุดโรแมนติกไม่กินไม่ได้แล้ว ที่นี่เซนทาร่ามิลาชลากูนมาลดีฟสวรรค์กลางมหาสมุทรอินเดียที่ทุกช่วงเวลาเต็มไปด้วยความประทับใจ ออกเดินทางสู่การผจญภัยสุดพิเศษตกปลาล่องเรือชมปลาโลมาในยามเย็น สัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารเหนือผืนน้ำที่สกายวอล์กดื่มด่ำกับวิวหลักล้านและอาหารรสเลิศบอกได้เลยว่าเป็นมื้ออาหารแห่งความทรงจำเลยทีเดียว
คุณผู้ชมดูนี่เขาจัดพิเศษให้เราคุณผู้ชมพิเศษมากๆจริงๆตรงนี้เป็น moment การดูพระอาทิตย์ตกน้ำ sunset
อื
โอ้โหเป็น sunset dinner นะครับและตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้สูงกว่าพื้นทรายด้านล่างเขาสร้างสะพานขึ้นมาเป็นสกายวอล์กคุณผู้ชมและค่ำคืนนี้เขาจัด
ม
set dinner ให้เราสองคนมาทานกันโรแมนติกแบบนี้บนนี้เลยคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่เป็นดินเนอร์แบบ western นะวันนี้มา
ใครก็มาทำอย่างนี้แบบเราได้
ได้นะคุณผู้ชมแต่ต้องจองก่อน
เพียงแต่ว่า จองแล้วก็บอกความต้องการแล้วเลยว่าที่สกายวอล์กฉันอยากจะมานั่งกินแบบนี้แบ่บนี้2
ครับ ครับใช
คนหรือจะมา4 คนหรือจะมา6 คนอะไรเขาทำได้หมดเลย
ได้เลยฮะ
ต้องการไฟอย่างนี้ไหมไม่ต้องการไฟแบบนี้ต้องอะไรยังไงบอกเลยทำได้หมด
อาหารนี่ถ้าเราทานบริเวณที่วิวสวยๆนะคุณผู้ชมว่ามันจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นเยอะและเป็นมื้อแห่งความทรงจำต้องเรียนแบบนี้ว่าเรามาเล่าเรื่องอาหารกันก่อนนะครับ
ครับ
ที่นี่เขาเป็นแชมป์ทูน่านะครับก็เลยเซตทูน่ามาให้ผมรับประทานเป็นปลาที่อยู่ดะดื่นแล้วก็สดมากอร่อยมากส่งออกแล้วก็รสชาติดีมากทูน่าครีบเหลืองหรือว่าทูน่าท้องลายประมาณนี้ตัวไม่ใหญ่มากเป็นซาซิมินะครับจัดมาเรียบร้อยสวยงามทีเดียวแล้วก็ทูน่าอีกแบบหนึ่งคือเอามา
อืม
wrap เอามาคลุกกับน้ำงาขาวงาดำแล้วก็ sear คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูกันว่ายังไงมากับผักที่ย่างสวยๆเลยโอ้โหนี่คือดินเนอร์ที่มาด้วยทูน่าสองแบบนะครับ
อันนี้ปอเปี๊ยะสด
ข้างในเป็นวุ้นเส้น
ปอเปี๊ยะสด แบบเป็นผักวุ้นเส้นเป็นสดแบบแป้งใสๆแป้งเวียดนามอย่างเงี้ยแบบนั้นแล้วก็มาจิ้มคล้ายๆแบบเวียดนาม
เป็นวุ้นเส้นแป้งเวียดนามแป้งเวียดนามนะมี ครับ ครับ
ของผมนี่ก็คือพี่เอแพ้
ครับ
ของผมคือ lobster เนี่ยหอม
มาที่นี่เขามี lobster เสิร์ฟด้วยนะครับ
หอมมันก็เปิดงี้เลยฮะเปิดง่ายๆนี่
นี
ปิดก่อน
<laughs> ดูดีเราอยู่ที่นี่หลายคืนคุณผู้ชมครับเราไปทุกภัตตาคารเลยมีความโอ้สวยอร่อยทุกภัตตาคารวันนี้เลยขอเปลี่ยนบรรยากาศมาทานบนนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องรสชาติให้คุณผู้ชมฟังหน่อยขออนุญาตใช้ตะเกียบนะฮะเมื่อกี้โม้เรื่องทูน่าไว้เดี๋ยวเล่าก่อนเลยว่าเป็นยังไงเอาละผมจิ้มให้เลยได้ไหมฮะ
ครับ ได้หรือเปล่านึกว่าอันนี้ให้คนเดียวอันตรงนี้พี่เอ๋ตรงสามอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่
ไม่กินด้วยกันได้ใช่ไหม
เราทานแชร์กันครับ หมูนี่ดีมาก
อร่อยมากสดโอ้เครื่องดื่มมาแล้ว
โอ้โหเป็นไง
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ thank you thank you โอเค
นี่เขาเลือกให้เสร็จเลยว่าคนไหนทานอะไรผมก็เลือกมาเป็น
ของพี่เอ๋ดูของพี่เอ๋ดูเป็น
น้ำนางเอกเลย สดชื่นมากผมเป็นคนชอบทานน้ำจิ้มสามรสอยู่แล้ว
อย่างนี้ชอบพี่เอ๋ชอบมาก
หวานๆเงี้ยคุณผู้ชมแหม
ไก่ย่างกับน้ำจิ้มอย่างนี้อะไรต้องน้ำจิ้มอันนี้
พกไปไหนได้ อร่อยมากเอาละ
ทีนี้เรามาที่เมน
ตัดครึ่งให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ท่านผู้ชม ดูก่อน นี่ต้องเป็นตัวใหญ่มากนะพี่เอ๋เนี่ยเนื้อก้อนขนาดเนี้ย
อารมณ์แบบสันในเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ
โอ้โหดูดิ
ดูดิ
ต้องตัวใหญ่นะเนี่ย
เอาไปเซียกับกระทะ
ทูน่าตัวนี้
ใช่เหมือนสันในเลยได้ไหมฮะหั่นครึ่งเสิร์ฟอีกรอบ
ได้เลย
นี่อย่างนี้อย่างนี้
นี่น่าทานน่าทาน
เดี๋ยวหั่นเองแล้วกัน
โอ้โห คือโอ้โห
เดี๋ยวมันแตกนี่ไงมาแล้ว นี่สวยเลยสวยเลยสวยเลย
เอา เปรี้ยวๆหน่อยๆเนาะ เห็นไหมเปรี้ยวๆส้มๆ
อร่อยเลยนี่เขามีซอสเป็นซอสส้มอยู่ในนี้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นพอดีแล้วแต่ถ้าชอบส้มมากหรือเปรี้ยวกว่านี้ก็มีมะนาวที่เขาเนี่ยเผามาคุณผู้ชมได้เลย
ก็จะหอมนะเนี่ยผมบีบไปแล้วมันจะหอมนะ
เนื้อละเอียดมาก
หนึบ ละเอียดแข็ง
กลิ่นคาวมีน้อยมากอร่อยมาก คุณผู้ชม
อือฮึ
ผมมาอยู่ที่เนี่ย7 วัน 1 สัปดาห์เต็มๆเรียนคุณผู้ชมว่ามีความสุขมากเซนทรามิราจลากูนเนี่ยทำให้ผมรักทะเลขึ้นอีกเยอะเลยคุณผู้ชมเข้าใจคำว่านอนมองทะเลเฉยๆแล้วมีความสุขมันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าทะเลเขาสวยมากอาหารการกินก็เรียบร้อยผู้คนก็น่ารักนะฮะไม่ค่อยวุ่นวาย
กำลังจะบอกว่าล็อบสเตอร์ผมนะ
ครับ
อร่อย
ครับ
แล้วเขาย่างมาพอดีแล้วก็เขาหวาน
ครับ อ๋อเหรอที่นี่ย่างกุ้งใส่น้ำตาลด้วยเหรอครับ
เขาหวานขนาดผม บีบมะนาวลงไปไม่ใช่บีบมะนาวลงไปแล้ว
อ๋อ
เขายังหวานเขาหวานที่เนื้อเขา
ว่า อ๋อหมายถึงข้าวสดเมนูที่เซตมาวันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความวาไรตี้ของอาหารที่นี่นะครับสำหรับการขึ้นมานั่งทานบนยอดดอยแบบนี้นะฮะ
คือ ยอดดอยเลยเหรอ
เอา <laughs> อยู่บนสกายวอล์กคุณผู้ชมครับน่ารักมากมื้อนี้เป็นมื้อที่ดีมาก
ไม่ถึงขนาดนั้น เป็นมื้อที่ดีมากที่เรามานั่งกินบนทางเดินแต่ว่าไม่ใช่บนทางเดินเป็นมุมหนึ่งของคนที่มายืนหยุด
เป็นมุมที่ขึ้นมาชมวิว
ชมวิวดีมาก
ทานแล้วอารมณ์ดีขอให้คุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่เจริญอาหารไปกับเรานะครับนี่คือเซ็นทรามิราจลากูนกับมื้อนี้ฮะรสชาติและความประทับใจแบบนี้เลยฮะ
ช่วงหน้าลิ้มรสไวกิ้งซูชิสดๆที่วาโดประเทศนอร์เวย์ สีสัน EEC Tropical Paradise มันกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง นิวเวอรี่ มัสเกตเทีย อังเคิลเบน เลนิสลา เต๋าภูสิน กระต่ายพนิพา มาร์ชทัชพล เล็กรัชเมศ ช็อปสินค้าชุมชนอาหารท้องถิ่น EEC กว่า100 ร้านค้า 8-11 พฤษภาคมนี้ที่ถนนเลียบชายหาดพัทยา ยิ่งค่ำยิ่งคึก ยิ่งชิลยิ่งใช่ Tropical Paradise สวรรค์แดน EEC ที่คุณต้องมา feel ให้สุด เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday ที่สุดของการเดินทางแบบ Business Class บนท้องถนนกับสยามซิกเนเจอร์ Luxury Limousine ผ่อนคลายกับที่นั่งระดับพรีเมียม เพลิดเพลินกับความบันเทิงครบครัน เมนูสุดพิเศษที่เติมเต็มทุกการเดินทาง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ต้อนรับทุกท่านเพื่อสัมผัสความ exclusive ตลอดการเดินทาง สยามซิกเนเจอร์ Luxury Limousine สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ช่วงอร่อยรอบโลก ลิ้มรสไวกิ้งซูชิสดๆ ที่วาโดประเทศนอร์เวย์ห้ามพลาดเด็ดขาด ยินดีต้อนรับสู่วาโด เมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของนอร์เวย์ เปิดประสบการณ์ขี่ snowmobile บนทุ่งหิมะ สัมผัสอิสระในขั้วโลกเหนือ แล้วออกเรือสู่ทะเลบาเลนส์ค้นหานกทะเล และความเงียบอันลึกล้ำกลางอาร์กติก ที่สำคัญวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสไวกิ้งซูชิสดๆในแบบของชาวนอร์เวย์กันครับ มาดูกันว่าจะหวานอร่อยสมคำร่ำลือแค่ไหนไปชิมกันเลย
คุณผู้ชมครับเราอยู่กับเชฟเอเมลฮะช่วงนี้เป็นช่วงของการชมปลาสด เราอยู่ที่
โอ้โห
วาดูนะฮะคุณผู้ชมนี่คือปลาคอสคุณผู้ชมครับ
โอ้ ไม่เคยเห็นเลยนะ
นี่
ได้จะกินเป็นชิ้นขาวๆมาแล้วนะเราได้มาเห็นตัวเนี่ย
แล้วก็เขาบอกว่าปลาคอสเนี่ยที่เนี่ยดีที่สุดแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบปลาคอส้มากคุณผู้ชมเชื่อไหม
อ่าฮะ โอ
cod is great คุณผู้ชมดูเป็นคนที่คลั่งไคล้ปลาคอสมากวันนี้เขาเปิดคลาสคุณผู้ชมคือคลาสการทำปลาดิบนะฮะคนนอร์เวย์รับประทานปลาดิบเหมือนกันกับชาวเอเชียหลาย
ใช่ อืม
ๆ ที่ที่นี่เป็นคลังของปลาดิบเลยนะฮะทานกันสด
เออ
ๆ แบบนี้เยอะแยะเลย
เหรอ
นี่คือคอสทั้งหมดเลยเรียงอยู่บนสาหร่ายนี่คือ
เหรอ
seaweed นะ
สิเออสิ
โอเค
Halibut,
อ่าฮะ
อร่อยมาก
make some sashimi.
ซาซิมิ
มาดูกัน
เอาแล้วนะ
ตรงกลางเลยนะ
Yeah, this is just the roe.
Cod, right?
Okay, just
From here.
from the cod, from the cod. So this is just a roe, huh?
It's sauce already, yeah?
So this is fresh one.
This is fresh.
Yeah.
อุ้ย ไข่ปลาคอด
Oh.
ไข่ปลาคอดเนี่ยฮะเอาทำเป็นคาเวียร์เนี่ยครับยังไงฮะมันเป็นสดหรือว่ามันเป็นดิบมันเป็นแห้งมันเป็นเค็ม
มันเค็มๆ
This is salt already.
A little bit salty.
Salty,
อ๋อใส่เกลือแล้วเรียบร้อยดองมาแล้ว
thirsty, and
ดองมาเรียบร้อยแล้ว
Yeah.
builds up the flavor in your mouth.
Yeah.
นิดเดียวฮะแล้วเขาดองมาแล้วเค็ม
And this one we make stock, fish
สต๊อก
fish.
ไปทำน้ำซุปทำสต๊อกนะฮะ
Yeah.
ผู้ชมมาลองเลยแบบไม่มีวาซาบิแต่นี่ใช้
ก็ได้
soy sauce ของญี่ปุ่นนะฮะนะครับไม่ได้ใช้เจ้าซอสฝาเขียวของฝรั่งเขานะฮะมาเราจิ้มเยอะหน่อย ฮาลิบัตแร่แล้วชิมกันเลยดู วุ่นวายกันหน่อยตรงนี้วุ่นวายมาก
คนแรกเรากินฮาลิบัตนะ
เนาะ
ไม่มีกลิ่นข้าวไม่มีอะไรท่านผู้ชม ไม่รู้เลยว่ากินอะไร เนาะนุ่มๆเย็นๆและหวานๆไม่มีความเป็นปลาให้เรารู้สึกเลย
อร่อยมาก
Was good.
Delicious, delicious. You don't feel that you eating the fish.
คุณผู้ ชมดู
You don't smell the fish.
Yeah.
Yeah, it's so, so fresh.
อร่อยมากใช่
Yeah.
ขอโทษนะไขว้กันไปไขว้กันมามั่วหมดเลย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเรากันเอง
คุณผู้ชมดู
Sweet.
รสชาติเขาไม่มีความคาวของเนื้อปลานะฮะไม่มีความกลิ่นคาวที่แบบรบกวนใจเลยรสชาติออกหวานนะฮะจิ้มกับเจ้าซอยซอสนี่หมายถึงว่าเจ้าซอสญี่ปุ่นเนี่ยคุณผู้ชมเข้ากันมากเลยแล้วก็อร่อยมาก
ให้ผู้ชมอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วก็ไม่เหนียว
ผ่านผมไป
ไม่เหนียวเลยคุณผู้ชมไม่เหนียวอร่อยมาก
ให้ท่านผู้ชมอีกชิ้นหนึ่งผ่านผมไป
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมไปผ่านไปทางนู้นตรงนั้นจะมีแซลมอนที่นี่ผลิตเยอะตามมาฮะตามมาฮะแซลมอนที่นี่ผลิตค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรมควันและที่นี่เยอะทีเดียว
อันนี้ลมควัน
Kan man ha kongekrabba liggende?
นี่ อันนี้คือน้องแซลมอนที่เขา smoke เรียบร้อย เค็มใช้ได้หอม
Like this.
Open up.
Okay, open up.
Put your mouth over and suck.
Oh,
อร่อย
oh, yeah.
Yeah.
อืม กุ้งหอมน่ากินไข่กุ้งแบบนี้เลยสดๆ
เพราะโตแถวนี้โตอยู่ใต้ธารน้ำแข็งคุณผู้ชม นี่เป็นหน้าเขานะตัวแค่นี้ไม่ใหญ่กว่านี้แต่ว่าใช้เวลาโตขนาดนี้ได้อะโอ้โหเพราะมันเย็นมากมันเย็นมันก็จะกินอาหารน้อยโตช้า
โอเค เหรอ โอเค
แต่สิ่งที่ดีที่สุดของมันคือความอร่อย
โอ้
รสชาติที่หวานเจี๊ยบ
already กินไปแล้วเหรอ
Okay, I come and show you how we
หวานเจี๊ยบ เนื้อแน่นหวานเจี๊ยบเป็นกุ้งที่เราไม่เคยรับประทานมาก่อนบ้านเราอาจจะเนื้อเบาหน่อยแต่ว่าเขาหวานอีกแบบแต่นี่หวานเข้มนี่กุ้งนี้ต้องเยอะๆเลยคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าหารับประทานได้ยากมาก
อืม อืม โอ้
ตายละ
โอ้ ยังเป็น
มาแล้ว
So now it's ready for to boil.
อ่า
ตรงสีแดงส่วนใหญ่คุณนั่นแหละผมว่า คุณผู้ชมนี่มาแล้วจะดูแบบจะวุ้นๆหน่อยนะฮะ รสชาติดีคุณผู้ชมว่าหวานนี่คืออาหารสดๆดิบๆนะคุณผู้ชมที่เราได้รับประสบการณ์จากการมาเที่ยววาดูนะฮะแค่หนึ่งมื้อตอนกลางวันอร่อยอร่อยแบบนี้เลยก็ได้แบบนี่ต้มกุ้งนี่อร่อยสุดๆเนี่ยนี่ก็ได้
Now bigger piece ลองครับอร่อยมาก
ทาน เต็มที่เลยคุณผู้ชมอันนี้คือประสบการณ์การมาเที่ยววาดูตอนมื้อกลางวันแบบสดๆแบบนี้นะฮะรสชาติ
มันจะพูดไงว่ามันที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มันสดที่สุดแล้ว
เพราะว่าท่านผู้ชมก็มาแบบเรานี้นะครับ
มันสดที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วครับ
Right.
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำหมี่กรอบทรงเครื่องสไตล์ร้านสีลมวิลเลจกรุงเทพมหานคร สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา Line Official Account @EliteHoliday หรือ 0869717388 เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ ประเทศที่มีความสุขที่สุด1 ใน 10 ของโลก ขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะ กินอิ่มก็นอนดูดาว แต่นี่มันนอนนะ ความสุขมีอยู่ทุกที่เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำหมี่กรอบทรงเครื่องสไตล์ร้านสีลมวิลเลจยิ่งกิน ยิ่งติดใจ วันนี้เรามาอยู่กันที่สีลมวิลเลจไทย Restaurant สาขาซอยสวัสดี ร้านอาหารไทยในย่านสุขุมวิท 31 ที่นำเสนออาหารไทยต้นตำรับในบรรยากาศร่วมสมัย ร้านนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น รองรับการจัดเลี้ยงและงานสังสรรค์ได้แบบสบายๆ นอกจากนี้ทางร้านยังมีโซนเบเกอรี่ และขนมอบหอมกรุ่นให้เลือกมากมาย เหมาะมากสำหรับการนั่งพักผ่อนหลังมื้ออาหาร หรือจะจิบกาแฟเบาๆ ยามบ่ายก็เพลินสุดๆ และแน่นอนว่าช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับความอร่อยเช่นเคย กับเมนูไฮไลท์ที่หลายคนติดใจ นั่นก็คือเมนูหมี่กรอบทรงเครื่องนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แนะนำมารู้จักกับใครกันบ้าง
สวัสดี ครับ นายกอัสสัมชัญคุณผู้ชมฮะศิษย์เก่าอัสสัมชัญนะเป็นเจ้าของร้านนี่หลานนะฮะเป็นเชฟคุณเชฟชื่อ
ผมแอร์ครับ
พี่แอร์นี่พี่อ้นคุณผู้ชมฮะ
พี่อ้นครับสวัสดีครับ
อัสสัมชัญ วันนี้มาสีลมวิลเลจร้านอาหารเก่าแก่ 45 ปีนะฮะนายกยังหนุ่มอยู่เลยเจ้าของนี่รุ่นที่ 1นะฮะตระกูลรุ่นที่1นี่คือรุ่นที่ 2นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เขาอยู่มา 45 ปี
เขาคิด อันนี้ต้องแน่เหมือนกันละ
อันนี้มีแถมทรงเสวยด้วยนะ
โอ้โห เป็นไง
โอ้โห
คุยกันหน่อยนี่ผมกลับก่อนแล้ว
กลับได้ไงเราต้องชิม
อ๋อต้องชิมก่อนแปลว่าสีลมวิลเลจนี่เป็นร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ 2523
เป็นศูนย์ค้าบ้านโบราณ
ใช่ถูกบ้านค้าด้วยบ้านโบราณมีของโบราณอะไรต่ออะไร
แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย
โอ้โห
เยอะแยะ
ดำเนินธุรกิจมาจนถึงบัดนี้คุณผู้ชมฮะและนี่คือรุ่นที่2ที่มีฝีไม้ลายมือในการทำอาหารไทยเรียกว่าทีเด็ดเลยวันนี้พี่เชฟทำอะไรฮะโทษฮะ
มีกรอบทรงเครื่อง
นี่คือหมี่กรอบของสีลมวิลเลจที่ดำเนินกิจการมา 40 กว่าปีนะครับ
45 ปี
45 ปีโดยประมาณเดี๋ยวมาดูกันว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงฮะ
น้ำมะขามเปียกครับ
อ๋อน้ำมันเปียกก่อนนะ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำมันไม่ใส่เลยเหรอ
น้ำมันอยู่ในของที่เราคั่วไว้หมดแล้วครับเนี่ยพวกนี้ที่เราคั่วมา
อ๋อใส่ไปแล้ว
อ๋อโอ้
ครับ
นี่ขนาดขั้นตอนที่ทำไว้ก่อนแล้วใช่
โหมันจะมันมากเกินไป
ครับใช่ครับ
ไหมฮะ
โอ้ยนี่สุดยอดสุด
อ๋
ครับอันนี้
ยอดสุดยอด
อ
คือน้ำมะนาว
เพราะน้ำมันที่คั่วไว้แล้วจะออกมา
ครับใช่ครับโอ้แต่
ถ้ามันใส่อะไรเลยเหรอ
เดิมที่เราเคยทำสมัยก่อนน้ำมันมันเยอะแล้วก็ต้องมาตักทิ้งใช่ไหมเรามันก็จะเลี่ยนมาก
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้ก็เอาพวกน้ำเปรี้ยวๆทั้งหลายน้ำกระเทียมเดียวรอง
อ๋อ
อ๋อใส่ของเปรี้ยวก่อนแล้วใส่ของเค็มแล้วอ๋อนี่
ครับ
นี่โอเค
ฮะ
นะแล้วก็อันนี้ก็ของเค็มน้ำปลา
ครับ โอ้โห
นี่อะไรอ่ะเต้าเจี้ยว
อันนี้เต้าเจี้ยวบดครับ
อ๋อ
หมด
ก็เอาไปคลุกแล้วก็ยีใส่กระชอนครับ
อ๋อยี
นะครับ
ไปโขลกแล้วนี่ใส่
อันนี้ นี่เปรี้ยวแล้วเค็มแล้วก็หวาน
โอ้ยหมดนี่เลยเหรอ
หมดเลยครับ
โห นี่ทำกี่กิโลเนี่ย
อ๋ออันนี้ทำเป็นสูตรใหญ่แล้วเดี๋ยวเราทำเอาตักน้ำ
อ๋อ
อ๋อนี่สูตรใหญ่ก่อนเดี๋ยวเอาน้ำไป
เนี่ยมา ครับ
อ๋
ปรุงที่
ใช่ครับ
อ
เขาไม่ได้ใส่ไปหมดตรงนี้นะตาย
ว่าโอ้โหเยอะก็มีอีกโอ้ตายเลยฮะ
ครับ วันนี้เราก็จะทำน้ำสามรสก่อน
แล้วไฟเปิดยัง
เปิดแล้วครับผม
ไปเลยครับ
แล้วก็ตามด้วย
ครับ
ด้วยอะไรครับ
หอมเจียวกระเทียมเจียวครับอันนี้
ใส่เลยเหรอฮะ
ครับอันนี้หอมเจียวที่สับแล้วนะครับ
หอมเจียว ใส่หมดเลย
ครับใส่หมดเลย
เลยโอ้โห
มีกระเทียมเจียว
อันนี้เราจะใส่ไก่นะครับ
ใส่
คั่วไว้ครับ
อืม
ไก่ที่รวนเอาไว้
ไก่
รวนเอาไว้หน่อยหมู
ครับอันนี้หมู
รวนเอาไว้หน่อย
ทำไมต้องใช้ทั้งไก่ทั้งหมูฮะ
ก็บอกส่งเครื่อง
ส่งเครื่องครับส่งเครื่อง
อ๋ออะไร คือใส่อะไรเยอะๆไว้ก่อนว่างั้น
แล้วใช่แล้วก็ไข่ กระเทียมดองครับสับ
กระเทียมดอง
อ๋อนี่คือกระเทียมดองสับ
ครับ คราวนี้เราก็รอจนกว่าจะน้ำตาลรัดพวกไข่พวกอะไรให้แห้งอะครับ
อ๋อครับ
เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่แห้งอะแล้วเอาพวกนี้ไปคลุกหมี่
มันเละแฉะ
หมี่มันก็จะแฉะ
อ๋อครับ
หมี่เราต้องกรอบนานอันนี้ก็ต้องใช้เวลาเคี่ยว
ใช่
พริกป่นนะครับ
ใช่ไง
ต้องนิดหนึ่ง
พริกป่นครับแล้วก็
รากผักชี
นิดหน่อย
โอ้ใส่เยอะดิหอมดิ
เยอะได้ครับ
ใส่หลายอย่าง
แล้วก็แต่งสีด้วยคัตชัปอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ก็ได้แค่แต่งสี
ครับแต่งสี ก็จะใส่ลงไป
ไม่เห็นร้อนเลย
นี่ไงร้อน
ร้อนสีเลย
ได้ยินเสียง
เราก็จะใส่กุ้งที่เราทอด
โอ้ใส่กุ้งใหญ่ไปอีก
ครับ
เมื่อกี้ใส่กุ้งสับแล้วนี่ใส่กุ้งตัว
จะใส่เส้นหมี่นะพอน้ำปรุงเขาที่เราทำไว้แล้วเนี่ยร้อนแล้วน้ำปรุงเราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไป แล้วก็ค่อยๆเคล้าครับ เป็นจุดที่ยากก็ต้องดูว่าหมี่เนี่ยเขาได้เคลือบน้ำได้พอดีไหมถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นเร็วไปหมี่ก็จะกรอบไม่ทนด้วย
อ๋อ
แล้วก็ต้องเคล้าให้เส้นไม่หักถ้าบางคนเคล้ากับที
โอ้ไม่ได้
น่าจะแหลกหมดเลยเราต้อง
เละไปเลย
ค่อยๆโยงให้น้ำเคลือบให้ทั่วครับ เอาล่ะนี้ได้ที่แล้วครับก็เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ ผิวส้มซ่า
อ๋อส้มซ่าใส่ที่หลังเนี่ย
ได้แล้วคราวนี้พอใส่เสร็จก็ปิดไฟได้เลยครับ
ปิดไฟได้เลย
ครับเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ได้อร่อย
เลยนะแห้ง
มากเลยยอด
ไม่มันไม่มัน
ครับ
เอาไปหั่นตากแดดไว้ก่อนครับให้เขาแห้งแล้วก็ค่อยมาทอดครับ
หั่นตากแดดก่อน
ครับ
ครับ
ไปทำเป็นเต้าหู้แห้งก่อน
ครับ
อร่อยอ่ะ
มันลงตัว
อร่อยโบราณเลยอ่ะใส่เข้าไปแต่ว่าได้เคี้ยวว่าหอมแล้ว
เป็นหมี่กรอบที่แบบรสชาติเข้มข้นมีเผ็ดมีเปรี้ยวเบาๆเข้ามาอยู่ครบเครื่องในหมี่คุณผู้ชมอันนี้อร่อยมากแต่ว่าต้องทานสดๆนะแนะนำให้มาทานที่ร้านคุณผู้ชมสีลมวิลเลจนะอยู่ซอยสวัสดี31หมี่กรอบที่ทำแบบนี้นี่สุดยอดจริงๆเปิดมา40กว่าปีโหรสชาติเป็นไงฮะ
ยอดยิ่งกว่าเปียโน
และนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามรอบจานรอบโลกวันนี้เรา4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ